ข้อสิบหก ถ้าต้มน้ำบนยอดเขาสูง น้ำจะเดือดที่อุณหภูมิเท่าไร ข้อหนึ่ง ต่ำกว่าหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส ข้อสอง สูงกว่าหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส ข้อสาม หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส ข้อสี่ ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับภาชนะที่ใช้ต้ม อ่ะ ข้อนี้นะ เขาถามน้องถึงการที่น้ำเนี่ยจะเดือดเท่าไหร่เมื่ออยู่บนยอดเขาสูงถูกไหม น้องก็ต้องนึกก่อนว่า เขาบอกว่าการต้มน้ำเนี่ย ถ้าน้องทุกคนรู้เนี่ยว่าน้ำมันจะมีจุดสองจุดที่สำคัญถูกไหม คือหนึ่งคือจุดเดือด สองคือจุดเยือกแข็ง พี่ถามว่าจุดเดือดของน้ำอยู่ที่กี่องศานะ หนึ่งร้อยองศาถูกไหม แต่ว่าจุดเยือกแข็งของน้ำอยู่ที่ศูนย์องศา พี่ถามว่าจุดเดือดกับจุดเยือกแข็งเนี่ยเป็นคุณสมบัติของน้ำจริงปะ เพราะฉะนั้นจุดเดือดกับจุดเยือกแข็งเนี่ยต้องคงที่เสมอ น้องบางคนก็จะเถียงเฮ้ย อย่างนี้ก็ต้องตอบว่าไม่ว่าจะต้มที่ไหนก็ต้อง ได้หนึ่งร้อยองศาเสมอถูกไหม แต่นั้นมันไม่จริงเพราะว่าอะไร การที่เขาบอกว่าน้ำเนี่ยมีคุณสมบัติคงที่ก็คือจุดเดือดร้อยจุดเยือกแข็งศูนย์เนี่ย มันคงที่ที่ pressure หรือว่าความดันบรรยากาศ ตามทันไหม ความดันบรรยากาศที่เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอด หรือเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอดก็คือความดันที่ระดับน้ำทะเลหรือระดับปัจจุบันที่เราอยู่กันถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องรู้ว่าไอ้จุดเดือดร้อยองศาของน้ำเนี่ยมันคือการต้มที่พื้นราบหรือว่าการการต้มที่ระดับน้ำทะเล มันก็จะเป็นร้อยองศาเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของจุดเดือด ทีนี้น้องก็ต้องคิดดู ถ้าน้องอยู่บนภูเขา พี่ว่าอย่างนี้ พี่ให้อันนี้เป็นบนภูเขา อันนี้เป็นในเหว ซึ่งลึกกว่าในระดับ อันนี้คือระดับน้ำทะเล พี่ถามว่าถ้ายิ่งขึ้นไปข้างบน ความดันจะยิ่งสูงหรือต่ำ น้องเคยได้ยินไหมว่า เวลายิ่งเราขึ้นไปสูงข้างบนน่ะ อากาศก็ยิ่งน้อยลง เบาบางลง ความดันก็ต้องต่ำลงถูกไหม น้องนึกภาพอย่างนี้นะ สมมติพี่วาดรูปน้ำ น้ำอยู่ในนี้ถูกปะ แล้วพี่ก็ใช้ไฟต้ม ฟูเป็นไฟต้มมา ถ้าข้างบนอากาศมันน้อยลงจากเดิมที่เคยมีแรงต้านมันอย่าเดือดนะ อย่าเดือดนะ อยู่เท่านี้ถูกไหม ปรากฏว่า เฮ้ย ข้างบนอากาศน้อยลง แรงต้านก็ลดลง ลดลง ลดลง เพราะฉะนั้นพี่ถามว่าถ้าแรงต้านลดลง มันจะเดือดง่ายขึ้นหรือเดือดช้าลง ก็ต้องเดือดง่ายขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ต้องถึงร้อยองศาก็เดือดแล้ว แสดงว่าข้างบนก็ต้องเดือดเมื่อน้อยกว่าร้อยองศา อันนี้พี่อธิบายให้น้องเห็นภาพแล้วเข้าใจนะ เข้าใจทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามที่เขาบอกว่า ถ้าเขาจะต้มในเหวล่ะโหยในเหวเนี่ยความกดอากาศกดเข้าไป ยิ่งลึกยิ่งกด ยิ่งลึกยิ่งกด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 ลงมา ปรากฏว่าแทนที่จะต้มเดือดที่ร้อยองศา มันมีแรงต้านเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น อุณไอจุดเดือดก็เลยมากกว่าหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนั่นเอง เพราะฉะนั้นน้องรู้แล้วว่าถ้าที่ระดับน้ำทะเลเนี่ย จุดเดือดของน้ำจะคงที่ที่ร้อยองศา แต่ถ้ายิ่งขึ้นไปข้างบน ข้างบน ข้างบนปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น จุดเดือดก็จะยิ่งต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง เพราะแรงต้านมันลดลงก็เดือดง่ายขึ้น แต่ถ้ายิ่งลงมาข้างล่าง จุดเดือดก็ต้องยิ่งเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นตามระดับความลึกที่มากขึ้น เพราะแรงกดมันมากขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ไอการที่เราต้มน้ำบนยอดเขาเนี่ย อุณหภูมิก็จะต้องเดือดด้วยต่ำกว่าหนึ่งร้อยองศา จะสูงกว่าเมื่ออยู่ในเหวหรือที่ลึกๆถูกไหม ถามว่าไม่แน่นอนขึ้นกับภาชนะนี่ตอบได้ป่ะ ไม่จริงถูกป่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการรู้คือน้ำ ต่อให้น้องจะต้มด้วยหม้อ ต้มด้วยกระทะ ต้มด้วยอะไรพะต้มด้วยภาชนะพลาสติกหรือแก้วอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิ อันนั้นเป็นแค่ตัวพาความร้อนมายังน้ำเฉยๆ อันนั้นอ่ะมีผลแค่ว่าจะเดือดเร็วหรือเดือดช้าเท่านั้น โอเคนะ เพราะฉะนั้นไอตัวที่จะบอกว่าเดือดที่อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับความสูงหรือว่าความสูงอ่ะมันขึ้นอยู่กับความดันบรรยากาศนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อหนึ่งนะคะ ต่ำกว่าหนึ่งร้อยองศา เพราะว่าความดันอากาศมันลดลงนั่นเอง